ลงทะเบียนเกษตรกรรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล 15,000 บาท สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาอัปเดตโครงการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับผมโดยเป็นโครงการของทางรัฐบาลนะครับผมซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะมอบเงิน 15,000 บาทให้กับทางเกษตรกร ที่มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้นะครับผมโดยเงิน 15,000 บาทเนี่ยนะครับผมเป็นเงินสำหรับ 1 ครัวเรือนนะครับโดยปัจจุบันนี้นะครับผมจะมีเกษตรกรที่ลงทะเบียนกับทางรัฐบาลไว้นะครับผมประมาณ 7,500,000 ครัวเรือนนะครับเงิน 15,000 บาทนี้นะครับผมเราจะได้รับการโอนเข้ามาอย่างอัตโนมัตินะครับผมแต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยยังไม่ได้กำหนดวันนะผมว่าจะเริ่มโอนให้กับทางพี่น้องเพื่อนๆเกษตรกรเนี่ยวันนี้เท่าไหร่นะครับ แต่โครงการเนี้ยทางรัฐบาลเนี่ยจะโอนเงินให้กับทางเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้เท่านั้นนะครับผมโดยที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับผมว่าทางเราเนี่ยได้ลงทะเบียนขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้หรือยังนะครับผมโดยเข้าไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไว้ข้างล่างนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์นะครับผมแล้วก็กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลักเข้าไปนะครับทางเนี้ยระบบก็จะตรวจสอบนะครับผมแล้วก็แจ้งผลกับเราว่าเราเนี่ยได้ทำการลงทะเบียนไว้แล้วหรือยังนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ทำการลงทะเบียนเกษตรกรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทางระบบเนี่ยก็จะขึ้นโชว์มาเป็นหมายเลขเกษตรกรของเรานะครับแต่ในกรณีที่เรายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมได้นะครับผมโดยวิธีการในการลงทะเบียนนะครับผมก็จะมีดังนี้เลยครับกรณีเป็นเกษตรกรที่ไม่เคยขึ้นทะเบียนหรือว่าเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้วแต่ต้องการเพิ่มเติมข้อมูลใหม่ๆเข้าไปในระบบเมื่อเกษตรกรนะครับผมทำการปลูกพืชผลเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณ 15 วันแล้วเนี่ยสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ที่บ้านด้วยการกรอกแบบฟอร์มนะครับผมการขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือทบก01 พร้อมแนบสำเนาบัตรประชาชนสำเนาเอกสารแสดงสิทธิการถือครองที่ดินพร้อมลงวันที่กรอกแบบฟอร์มทบก01ให้ชัดเจนซึ่งแบบฟอร์มทบก01นี้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ที่ผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับผมหรืออีกวิธีการหนึ่งนะครับผมก็คือสามารถขอแบบฟอร์มดังกล่าวนี้ได้ที่ผู้นำชุมชนนะครับ หลังจากที่เราเตรียมเอกสารแล้วก็ออกกรอกเอกสารครบถ้วนแล้วนะครับก็ให้เรารวบรวมเอกสารทั้งหมดนะครับผมส่งต่อให้กับทางผู้นำชุมชนนะครับผมซึ่งทางผู้นำชุมชนเนี่ยจะเป็นคนรวบรวมเอกสารแล้วก็ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรนะครับดำเนินการบันทึกเข้าไปในระบบทะเบียนเกษตรกรอาจจะมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อสำรวจแปลงปลูกอีกครั้งโดยเจ้าหน้าที่อาจจะเรียกหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมตามความเหมาะสมได้นะครับ เมื่อเราดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมข้อมูลของเราเนี่ยก็จะถูกอัปโหลดไปที่แอปพลิเคชัน Farmbook นะครับผมซึ่งแอปพลิเคชันนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS นะครับผมถ้าเกิดว่าเราเข้ามาในแอปพลิเคชันนี้นะครับผมเราสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆของเราได้นะครับแต่ตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับผมได้สำหรับการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเท่านั้นนะครับผมจะไม่สามารถทำการลงทะเบียนเกษตรกรได้นะครับผม ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะลงทะเบียนเกษตรกรเนี่ยวิธีการเดียวเลยนะครับผมก็คือจะต้องกรอกแบบฟอร์มทบก01นะครับผมแล้วก็นำส่งให้กับผู้นำชุมชนครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์นะครับผมรบกวนกดแชร์นะครับเพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นนะครับผมได้รับข่าวสารข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวการลงทะเบียนเกษตรกรครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ